พระวจนะหนุนใจในวันนี้ จากพระธรรมกิจการบทที่ ยี่สิบเจ็ด ข้อที่ สามสิบสี่ถึงสามสิบแปด บันทึกว่า ข้าพเจ้าจึงขอชวนท่านให้รับประทานอาหารเสียบ้าง เพื่อจะประทังชีวิตอยู่ได้ เพราะไม่มีใครในพวกท่านที่จะต้องเสียแม้แต่เส้นผมสักเส้นหนึ่ง เมื่อกล่าวอย่างนั้นแล้ว ท่านจึงหยิบขนมปังขอบพระคุณพระเจ้าต่อหน้าทุกคน แล้วก็หักรับประทาน ทุกคนก็มีกำลังใจขึ้น จึงรับประทานอาหารด้วย เราที่อยู่ในเรือลำนั้นมีจำนวน สองร้อยเจ็ดสิบหก คน หลังจากรับประทานอาหารอิ่มแล้ว จึงขนข้าวสาลีในเรือทิ้งลงทะเลเพื่อให้เรือเบาขึ้น ข้อคิดจากพระวจนะ ยามเผชิญวิกฤต หนึ่ง ตั้งสติดูแลกายเพื่อรักษาชีวิต สอง ระลึกถึงพระเจ้า ขอการช่วยกู้และไว้วางใจในพระองค์ สาม รักษากำลังใจ ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน สี่ กล้ากำจัดสิ่งที่ถ่วงและเป็นภาระ ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ